รถคันนี้ครับติดเครื่องเสียงไปกว่า 1.6 ล้านบาท เขาติดอะไรไปบ้างมันสุดขนาดไหนตามไปชมกันครับ นี่คือรถ BMW M8 ครับ 850 เป็นรถระดับซุปเปอร์คาร์เลยครับ มีไฟที่พื้นรถแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ติดเครื่องเสียงครับ ชุดนี้ติดตั้งไปกว่า 1.6 ล้านบาท ใช้ลำโพง Groundzero ครับ รุ่น ULTRA Tweeter เสียงกลางแล้วก็เสียงกลาง 4 นิ้วเก็บเข้าช่อง จัดเต็มด้านหน้าแบบ 3 ทางครับ ดูมิเตอร์ด้านในนี่เลยครับ มีไฟ LED แบบเปลี่ยนสีได้ครับ รวมถึงแม้กระทั่งข้างหลังนะครับ ก็เป็นลำโพง 3 ทางครับ ของ Alpine Status ครับ ฟังเสียงเครื่องครับทุกท่านดู โอ้โห ท่อ ไอเสียครับ ดุจริงๆ รถคันนี้มันอลังการมากครับ แอม Groundzero ULTRA ครับ ที่บอกว่าเป็นสินค้าของ Groundzero ที่คุณภาพดีที่สุดตอนนี้ครับ แอมตัวนี้ตัวหนึ่งเนี่ย390,000ครับ นี่เป็นงานอลูมิเนียมชุบ อย่างดีครับ แล้วก็มีแอมขับ sub ครับกำลังขับสูง 1,500 วัตต์ครับ เป็นแอมที่แรงมากแต่ตัวไม่ใหญ่ แล้วหัวใจหลักก็คือ processor Alpine ตัวท็อป D90 ครับ ทุกท่านดูครับ ตีตู้ bandpass อยู่ในนี้เลย คันนี้ ฟังในรถเพราะแน่นอนแต่ว่าดูการฟังนอกรถครับ เสียงแหลมคุณภาพดูเลย จัดเต็มจริงๆครับคันนี้ เรียกว่าเป็นคันเดียวในเมืองไทยครับที่จัดได้สุดจริงๆ แล้วเป็นซุปเปอร์คาร์ที่ติดได้ขนาดนี้ นี่คืองานติดตั้งเครื่องเสียงออกแบบแบบสุดๆครับในรถ BMW M8 คันนี้ และนี่ก็คืองานติดตั้งของที่ Mirage Audio ครับ